ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนกพรสิงห์บัน หรือคุณครูอ้อ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องจุด ส่วนของเส้นตรง รังสี เส้นตรง และสัญลักษณ์ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
จุดคือเครื่องหมายที่ใช้แสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เรานิยมใช้ตัวอักษรในการตั้งชื่อจุด ได้แก่ A B C เช่น จุด A อ่านว่าจุด A ค่ะ ส่วนของเส้นตรงคือ เส้นที่มีจุดปลายทั้งสองข้าง และถ้ากำหนดจุดทั้งสองข้างให้เป็นจุด A และจุด B จะอ่านว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ ตามรูปเลยค่ะ เส้นตรงคือเส้นที่มีลูกศรทั้งสองข้าง แสดงว่าต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด และถ้ากำหนดจุดทั้งสองข้างให้เป็นจุด A และจุด B จะอ่านว่าเส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ ค่ะ รังสีคือเส้นที่มีจุดปลายหนึ่งจุด และปลายอีกข้างมีหัวลูกศร แสดงว่าต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด และถ้ากำหนดจุดทั้งสองข้างให้เป็นจุด A และจุด B โดยมีจุด A เป็นจุดปลาย จะอ่านว่ารังสี เอ บี เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ รังสี เอ บี ถ้ากำหนดจุดทั้งสองข้างให้เป็นจุด A และจุด B โดยมีจุด B เป็นจุดปลาย จะอ่านว่ารังสี บี เอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ รังสี บี เอ ซึ่งการใส่ชื่อรังสี ตัวอักษรตัวหน้าจะเป็นจุดปลายเสมอค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ